มาครับอยู่ที่บูธ BMW นะครับ บูธ BMW ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครับทุกคน ปีนี้ ผมยังไม่แน่ใจนะว่า ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เขาเอาอะไรมาโชว์นะครับผมสำหรับเจ้า BMW นะครับมานะแต่ว่า โปรแรงมากทุกคนนะครับนี่สมมุติว่าตัวนี้ครับ ห้าสองศูนย์ ดี เอ็ม Sport ครับ สามจุดหกแปดเก้า ซึ่งเป็นตัวใหม่แล้วนะครับทุกคนซึ่ง สตาร์ทผ่อนต่อเดือนนี่ สองหมื่น ต้นๆครับทุกคนนะนะครับ สองหมื่น ต้นๆเท่านั้นนะครับผมสำหรับซีรีส์ห้านะครับผมนะ ผมชอบไปดูตัว top top ทุกคนนะครับ นี่ตัวที่มันตั้งอยู่ในบนเวทีนะ ไอ ห้า ครับ แม่ดู โอ้ดูเห็นไหม สวยไหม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  โอ้ ไอ ห้า ครับทุกคน ห้าจุดห้าเก้า นะครับ ห้าจุดห้าเก้า ล้านนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น นะครับ ห้า ห้าหมื่น กลมๆแล้วกันเนาะ ห้าหมื่น กลมๆนะครับ เอาไปที่ ไอ X3 ครับ ไอ X3 นี่ ระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับผม บี เอ็ม บอกแล้วนะครับคือต้องบอกว่าเครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปทุกคน เครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปทั้งหมดนะ บี เอ็ม เลิกผลิตแล้วนะครับผมนะอันนี้คือ เอส ยู วี ของเจ้า ไอ สาม ครับทุกคนดูอ่ะ นี่ แต่ด้วยความเป็น BMW นะ เชื่อไหมรู้สึกว่า มันที่นั่งมันแคบๆทุกคนเลย เออนะ แปลกแปลกแปลกๆนะครับ โอ้ยสีนี้สวยว่ะ โอ้สีนี้โคตรสวย เออ X ห้า ครับอันนี้ อันนี้ใหญ่มากใหญ่มากเลย ไม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อันนี้ อ่ะไปดูที่เราจับต้องกันได้นะครับผมนะ X1 นะครับ X1 X1 ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่ตอนเมื่อน่าน่าจะสัก ปีที่แล้วมั้งนะครับ ปีที่แล้วเองครับทุกคนนะครับ X1 ตัวนี้ สองจุดห้าหนึ่งเก้า นะครับผมราคาขยับขึ้นมานิดนึงนะครับนิดนึงไม่เยอะมากนะครับแล้วก็สตาร์ทผ่อนเริ่มต้นที่ สองหมื่นสามพัน สองจุดสองหมื่นสาม อ่ะง่ายๆนะครับผมเอาง่ายๆเลย เนาะประมาณนี้ครับ นะครับ สำหรับบูธ BMW ครับ อ่าเราเรา เราเดินดูรอบๆแล้วกันนะครับผมสำหรับบูธ BMW ครับโอ้เนี่ยเป็นไง ไปกันเรื่อยๆนะครับผมนะเออดูนวัตกรรมที่แปลกใหม่ดีครับทุกคนนะ ไอ เซเว่น ครับ ไอ เซเว่น นี่นี่ขยับราคาไปแปดล้านแล้วนะทุกคน ไอ เซเว่น เนี่ยนะครับ นะ อันนี้ที่แนะนำกันไว้ก็คือว่า ห้าสองศูนย์ ครับทุกคนนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมทุกคน ผมรู้สึกว่า บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆนะครับ จะแบบว่า ค่อนข้างที่จะ ที่นั่งเล็กอะ <laughs> ซึ่ง ซึ่งไม่ค่อย มันตัวผมตัวใหญ่ว่ะ <laughs> เออ ผมตัวใหญ่ แล้วทุกคนดูดิเห็นไหม ห้าสองศูนย์นะ แต่ว่าทำไมแบบพื้นที่เล็กรูมด้านหลังเนี่ยแบบ ไม่ค่อยอ่ะเอาจริงนะนะครับ นะ โอ้แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น M Sport ครับทุกคน มันเป็น M Sport ก็เลย เนี่ย เนี่ยมันคือ M Sport ทุกคน โอ้โหนะ สุดยอด สุดยอดจริงๆอันนี้ มันเป็น โอ้โห เห็นไหม สีส้ม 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 เอ็ม สอง ครับ เห็นแล้วก็ ตาลุกวาวทุกคน <laughs> ตาตาลุกวาวมากเลย อ่ะ เราไป บูธอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ